ไปเที่ยวน้อยตาลายลงน้ำตาเย้
อ่าลงมือทำเลยค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อ่ามีต้องมีน้ำตาลทรายแน่นอนนะคะคุณครูมีโจทย์ให้เลือกเยอะมาก อันแรกคืออะไรน้ำอะไร อันแรกคือน้ำอะไร น้ำเปล่า อันที่สองคือน้ำอะไร โน น้ำอะไรคะ โซดา อันที่สามคือน้ำอะไร
โน
น้ำมันพืช อันที่สี่คืออะไร นม นม แล้วอันที่ห้าคือ สีผสมอาหารเก่งมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่แสนดีตัก ตักน้ำตาลก่อน ตักน้ำตาลใส่ถ้วยใส่ชามให้น้องก่อน อ่ะ ตักเลย
ไม่มีอ่ะ
ตักเลยคนละช้อนก่อน
กินเยอะคงเป็นเบาหวานแน่
อ่า ใช่แล้วลูก อ่ะ
เพราะว่าตาขาวไม่มีขาคนฟ้าเดี๋ยวมากินเยอะก็มาขาวกินเยอะก็มาขาว
จ้า อ่ะตอนนี้ อ่ะกันดั้มแจกไหมแจกไม้ติมไว้สำหรับคน อ่ะ ทุกคนจะต้องมีไม้ติมคนละหนึ่งอัน
น้ำด้วยน้ำด้วย
อ่ะ เดี๋ยว แต่ละถาดจะไม่เหมือนกันนะลูก อ่ะ ใส่ครบหมดยังลูก อ่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลใส่มาห่างๆเดี๋ยวมันจะรวมกัน อ่ะ ฟัง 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 ถาด ถาดแรก อ่ะ ให้พี่สันดีใส่ ใส่น้ำลูก
น้ำเปล่า
อ่ะ ใส่น้ำเปล่ากลุ่มนี้ใส่น้ำอะไรคะ น้ำเปล่านะคะ กลุ่มนี้ใส่น้ำเปล่าคนเลย คนเลยอ่ะยัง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 เยอะแยะทำต่อไปโซดาไงลูก โซดา พอพอต่อไปน้ำมันพืช จะทุกคนได้ไหมติมยัง อ่า คนเลยลูกคนเลยคนเลยคน อย่ามาปนกันนะไม้คนอย่ามาปนกัน ต่อไป อ่าอาสีผสมอาหารแล้วกันจะได้สีผสมอาหารลูก นั่นแหละสีผสมอาหาร มันเกิดอะไรขึ้นสังเกตด้วยนะ
มันเป็นสี
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ละลายมันก็เหมือนเลือดเลยละลายอ่ะ
อ่า ดูที่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่นี่ทำไปมันก็มันก็เหมือนเลือด
ฮะ
อยากได้ไหม
ได้ไม่ได้อย่าไปกินแหมหิวขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากได้อยากได้
อ่า ต่อไปนมใส่ยังลูกถาดสุดท้ายนี่ไง
โอ้ โอ้แล้วหน้าตาเรา
เอาคนเลย อ่า ดูซิแต่แต่ละ แต่ละประเภทนะคะ กลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทจะเหมือนกันไหม อันนี้อะไรลูกจะเรียนอันนี้อะไร นม อันนี้อะไรลูก
ใครมาเนี่ย
สีผสมอาหาร อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร
พี่เจดีไปฆ่าใครมาเนี่ย
น้ำมันพืช
น้ำมัน
อ่าอันนี้อะไรคะ
น้ำโซดาเลย
น้ำ อันนี้อะไร
โซดา
โซดา อ่าดูซิ ดูซิว่ามันต่างกันยังไง
พี่เจดีไปฆ่าใครมาเนี่ยพอแล้วพี่เจดีไปฆ่าใครมา
อ่าสังเกต สังเกต สังเกต
ไม่มีอะไรจะคุย
เด็กๆสังเกต
ทีอะไร
ทำไมจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องจำให้ได้นะว่าของใครทำอะไร
โอ้กินทีได้ไหมอ่ะ
อย่าไปกินนะลูก <laughs> หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยอะไรครับอยากกินสายไหมอ่ะอยากไหนอยากไหน
อ่า ตอนนี้ใช้เวลาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไหนใครน้ำเปล่า
เฮ้ยเบาบอลยัง
อ่า น้ำเปล่า น้ำตาลเป็นยังไงคะ
นี่เป็นสีแดงเลยเนี่ย
น้ำตาลเป็นยังไงลูก
กูก็เป็นสีแดงเลยอ่ะ
หายไปเลย เขาบอกว่าน้ำตาลน้ำเปล่าทำให้น้ำตาลหายไปเลย
เฮ้ยดูสิ
อ้าว โซดาเป็นไงคะ โซดา
โอเคทีนะมันละลายไปหมดแล้วครับ
ละลายไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปอ่ะรู้น้ำมันน้ำมันพืชเป็นยังไงบ้างลูก
มันเป็นสีแดงแล้ว
เจ๊น้ำมันพืชเป็นยังไงบ้าง
มันมาคนกับสีมันก็มาห้าของพี่จัดดีแล้ว
อ่า เจ๊กลุ่มเจจะไม่ใช่คำตอบนะแสนดีเป็นไงลูกแสนดีสีผสมอาหารเป็นไง มันทำไมคะ มันไม่ละลาย อ่ะของหนูละลายไหมลูก นมไหมละลายไหมละลายนะคะ วัตถุที่ต่างกันนะคะ ที่ใส่ลงไปในน้ำตาล มันจะทำให้ละลายไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่ะลองคนไปเรื่อยๆนะ
มันเปียมันเปีย
สังเกตสังเกตลูกสังเกตว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไง
เกิด